สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ
มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะครับหลังจากที่แมนซิตี้ของเรานั้นเสมอทางด้านอาร์เซนอล2-2นะครับซึ่งเป็นเกมที่เรารับการมาเยือนนะครับ หลายคนนะครับก็พุ่งเป้าไปที่ไมเคิลโอลิเวอร์นะครับมาดูที่ชไมเคิลนะครับตำนานของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เขาจวกทางด้านไมเคิลนะครับเขาบอกว่าไอ้กรรมการคนนี้หิวแสงพยายามทำลายเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างแมนซิตี้และก็อาร์เซนอล ซึ่งเกมใหญ่ประจำสัปดาห์นี้นะครับแมนซิตี้เจอกับอาร์เซนอลที่เอติฮัดสเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับและผลก็จบลงด้วยการเสมอ 2-2 แบบสุดระทึก โดยทางด้านเลอันโดร ทรอสซาร์โชคร้ายนะครับโดน2เหลืองไล่ออกก่อนหมดครึ่งแรกซึ่งโดนวิจารณ์อย่างหนักนะครับ อาร์เตต้านะครับแสดงความไม่พอใจที่ทรอสซาร์โดนไล่ข้อหาเตะบอลทิ้งซึ่งดีแคลนไรซ์ก็เพิ่งโดนไปเมื่อ2สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ชไมเคิลนะครับได้กล่าวถึงไมเคิลโอลิเวอร์นะครับเขาบอกว่าโอลิเวอร์เนี่ยกำลังทำทุกอย่างที่เขาสามารถทำได้เพื่อทำให้นี่คือการแข่งขันสำหรับทุกคนนี่คือเกมใหญ่ที่สุดของพรีเมียร์ลีกเท่าที่ผ่านมาแต่ว่ามีใบเหลืองแบบง่ายๆทำไมโอลิเวอร์ถึงพยายามทำลายมันเหรอนี่คือเกมใหญ่อารมณ์มันร้อนอารมณ์มันพุ่งพล่านเข้าใจได้ว่าคุณกำลังรับมือตรงนี้แต่ว่าไม่เลย โอลิเวอร์ต้องการให้ตัวเองอยู่ท่ามกลางสปอตไลท์นี่นะครับก็เป็นคำกล่าวของทางด้านปีเตอร์ชไมเคิลนะครับ ผู้รักษาประตูตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็บอกว่า ทางด้านไมเคิลเนี่ยตัดสินได้ห่วยแตกมากนะครับใบแดงที่2นี่ก็ให้ง่ายเกินไปนะครับ ก็เข้าใจนะครับว่าเกมนี้มันเดือดนะครับก็พยายามจะรับมือกับเกมนี้ให้ได้นะครับ จริงๆนะครับหลายจังหวะมากเหมือนจังหวะที่แมนซิตี้ของเราโดนตีเสมอนะครับคือจังหวะนั้นเนี่ยคือไมเคิลโอลิเวอร์ควรที่จะให้กัปตันทีมของทั้งสองฝั่งนะครับไปประจำตำแหน่งก่อนนะครับก่อนที่จะเป่าแต่นี่คือเรียกกัปตันทั้งสองทีมมาคุยนะครับก็คือซาก้ากับทางด้านคายวอลเกอร์นะครับ ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็พอเรียกมาคุยเสร็จปุ๊บก็ปล่อยให้กลับก็ยังไม่ทันได้ประจำตำแหน่งเลยนะครับไม่ดูผู้เล่นของแมนซิตี้เลยนะครับเป่าให้กับทางด้านอาร์เซนอลเล่นนะครับ นี่นะครับก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้แมนซิตี้ของเราลงไปรับช้านะครับแล้วก็เสียสมาธิด้วยนะครับจึงทำให้คือพะวักพะวงว่าทำไมกรรมการถึง ทำแบบนี้อะไรเงี้ยคือไปลังเลกรรมการก็คือไม่ได้โฟกัสไปกับผู้เล่นตรงหน้านะครับที่ได้บอลอยู่สุดท้ายนะครับก็โดนยิงตีเสมอไปนะครับและก่อนจะจบเกมนะครับแมนซิตี้ของเราก็โดนโขกโดยทางด้านกาเบรียลไปนำเป็น 2-1 ในครึ่งแรกนะครับโหเกมนี้ห่วยแตกมากเลยครับอ่ะมาดู ทางด้านโค้ชของทั้งสองฝั่งนะครับที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับทางด้านโอลิเวอร์อย่างไรนะครับมาดูข่าวต่อมานะครับข่าวที่2เป๊ปอาร์เตต้าไม่พอใจถามมาตรฐานเป่าของพรีเมียร์ลีกมิเกลอาร์เตต้ากุนซือปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับไม่พอใจผู้ตัดสินที่ให้ใบเหลืองที่2ไล่ทางด้านอันโดทอสตาออกจากสนามเช่นเดียวกับเป๊ปกัวเดียล่าที่กังวลเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ตัดสินนะครับ ทอสตานะครับเป็นผู้เล่นของอาร์เซนอลคนที่2ที่ถูกใบแดงไล่ออกตามหลังจากทางด้านดีแคนไลท์ที่เคยถูกไล่ออกในการที่เสมอกับไบรตัน 1-1 เมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับ ทอสตานะครับได้รับใบเหลืองที่2หลังเตะบอลทิ้งขณะที่ดีแคนไลท์ถูกไล่ออกไป เพราะว่าไปขัดขวางไม่ให้ทางด้านเจอเอลเวแมนเล่นเร็วนะครับซึ่งมันชัดเจนไม่จำเป็นต้องผมหรอกที่คอมเมนต์อะไรแบบนี้อีกมันควรจะไม่เกิดขึ้นเป็นครั้งที่2ตอนนี้ผมคาดหวังได้เลยว่าจะได้เห็นเกมพรีเมียร์ลีก100เกมที่เล่นแบบนี้ 10-11 หรือ 10-9 คอยดีสิผมคิดว่ามันชัดเจนว่าผู้ตัดสินคิดอย่างไรกับใบแดงมันไม่ใช่หน้าที่ของผมที่จะต้องมาตัดสินสิ่งที่เกิดขึ้นหน้าที่ของผมคือเอาตัวรอดในสภาพแวดล้อมที่ยากที่สุดในการเล่นฟุตบอลเป็นเวลา 55 นาทีและพยายามทำทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอดให้ได้เหมือนเกิดขึ้นเป็นครั้งที่2ใน5เกมซึ่งมันเป็นช่วงที่น่าเป็นห่วงอย่างมากสำหรับลีกที่ดีที่สุดอย่างนี้ขณะที่บอสเป๊ปของเราก็ไม่แฮปปี้ต่อการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกนะครับในจังหวะที่แมนซิตี้ของเราเสียประตูตีเสมอให้กับริคาโดคาลาฟิออรีนะครับผู้ตัดสินนะครับเรียกกัปตันทั้ง2ทีมเหมือนที่แอดมินบอกนะครับเรียกกัปตันทั้ง2ทีมไปคุยกลางสนามทำให้คายวอลเกอร์กลับมาคุมพื้นที่ทางขวาไม่ทันเป็นที่มาทำให้ทีมต้องเสียประตูนะครับ บอสเป๊ปได้บอกว่าความกังวลของผมเมื่อผู้ตัดสินขอให้คายอยู่ห่างจากตำแหน่ง 20 ไมล์ครั้งต่อไปผมจะบอกกับลูกทีมของผมว่าถ้าผู้ตัดสินเรียกไปคุยอีกให้บอกกลับไปเลยว่าไม่คุณน่ะที่ต้องเดินมาคุยกับผมเราจะไม่เดินไปหานอกจากนี้นะครับเป๊ปยังถามหามาตรฐานผู้ตัดสินตอนที่เล่นลูกเตะมุมหลังมองว่าเอเดอร์สันสมควรที่จะถูกตีความว่าโดนผู้เล่นของอาร์เซนอลขัดขวางการเล่นมันเป็นการตั้งคำถามถึงมาตรฐานการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ตัดสินมันคือการบล็อกบางครั้งมีการบล็อกเกิดขึ้นในตำแหน่งนั้นบางครั้งก็ถูกตัดสินว่าฟาวล์บางครั้งก็ให้เป็นประตูคือคุณจะเอายังไงสำหรับผู้ตัดสินนะครับเป๊ปได้บอกนะครับคือเอาจริงๆนะครับไม่สำหรับทางด้านไมเคิลโอลิเวอร์นะครับเวลาที่ตัดสินเกมใหญ่ๆนะครับหรือว่าตัดสินเกมที่แมนซิตี้เจอกับทีมใดก็ตามแต่นะครับมักจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบเสมอเลยนะครับโอ้โหแอดมินก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับผู้ตัดสินคนนี้นะครับแต่ว่าไม่ว่าปีไหนๆนะครับไมเคิลโอลิเวอร์เนี่ยเป็นเหมือนแบบเทียดทางด้านแมนซิตี้ของเรานะครับในจังหวะหลายๆจังหวะเนี่ย
ที่แมนซิตี้ของเราควรที่จะได้เปรียบนะครับหรือว่าได้รับคำตัดสินว่าเราถูกกระทำอะไรอย่างนี้นะครับแต่กลับกลายเป็นว่าแมนซิตี้ของเรามักจะโดนเพิกเฉยตลอดนะครับ แต่ว่าในกรณีที่แมนซิตี้เจอกับอาร์เซนอลในนัดนี้
ก็หยวนๆไปอาร์เซนอลก็โดนใบแดงที่2ง่ายนะแมนซิตี้ของเราก็เสียประตูตีเสมอ ให้กับคาราฟิออรี่ไปนะโอ้โหแอดมินนี่เซ็งมากกับเกมนี้นะครับดูไปแล้วก็หงุดหงิดนะครับอ่ะมาดูข่าวต่อมานะครับข่าวสุดท้ายของ EP นี้นะครับเป็นทางด้านจอห์นสโตนนะครับสโตนบอกว่าปืนเล่นฉลาดแต่สกปรกนะครับคือยังไงครับจอห์นสโตนกองหลังของแมนซิตี้นะครับวิจารณ์อาร์เซนอลใช้เทคนิคที่ชาญฉลาดแต่เป็นการเล่นที่สกปรกนะครับซึ่งพวกเขาคาดการไว้แล้วและพอใจที่จะสามารถรับมือในเกมที่เปิดบ้านเสมอ 2-2 นะครับ บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นะครับเรือใบสีฟ้านำก่อนโดยเออร์ลิงฮาแลนด์แม้ปืนใหญ่พลิกแซงแต่โดนใบแดงเหลือแค่10คนในช่วงครึ่งแรกจนนาทีที่ 90+8 สโตนลงมาจากม้านั่งสำรองแล้วก็สวมบทเป็นซูเปอร์ฮีโร่บวกสกอร์เพิ่มให้แมนซิตี้ของเราแบ่งแต้มกับอาร์เซนอลคนละ1แต้มนะครับสโตนนะครับโดนผู้สื่อข่าวนะครับถามว่าอาร์เซนอลใช้เทคนิคแบบศาสตร์มืดจนผู้เชี่ยวชาญแล้วหรือไม่ซึ่งสโตนก็ได้ตอบว่าผมไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือยังแต่อาร์เซนอลทำแบบนั้นมาหลายปีแล้วเซนเตอร์แบ็กวัย30 ปีเริ่มให้คำตอบนะครับคุณสามารถเรียกวิธีแบบนั้นว่าการเล่นอย่างชาญฉลาดหรือเปล่า หรือว่าเล่นอย่างสกปรกก็ได้ ไม่ว่ายังไงก็ตามเราคาดหวังไว้อยู่แล้วว่าจะต้องเจออาร์เซนอลพยายามหยุดเกมแน่นอนว่านั่นทำให้ทุกคนเสียจังหวะและพวกเขาต้องการใช้มันให้เป็นประโยชน์ตอนนี้มีไม่กี่ทีมหรอกที่ใช้วิธีการแบบอาร์เซนอลพวกเขาทำให้เกมช้าและคู่แข่งเจอความยากลำบากพวกเขาทำให้ผู้รักษาประตูตัวเองลงไปนอนกับพื้นเราควบคุมอารมณ์และรับมือกับวิธีการนั้นได้ดีมากซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเมื่อคุณพยายามเรียกโมเมนตัมของเกมแล้วต้องเจอจังหวะหยุดเล็กๆน้อยๆการเข้าปะทะหนักและคำตัดสินที่ไร้เหตุผลในบางจังหวะแต่ตำแหน่งของเรานั้นเปลี่ยนแปลงได้เสมอทุกคนเคลื่อนไหวได้อย่างลื่นไหลจังหวะทำประตูของผมแค่พยายามขึ้นไปอยู่ในพื้นที่ที่ถูกต้องและโชคดีที่ลูกบอลอยู่ตรงหน้าของผมและผมก็ซัดเข้าไป ผมดีใจมากที่ผมยิงเข้าช่วยแมนซิตี้แบ่งแต้มกับอาร์เซนอลคนละ1คะแนน นี่นะครับก็เป็นคำกล่าวของทางด้านจอห์นสโตนนะครับบอกว่าในเกมที่อาร์เซนอลเนี่ย ใช้วิธีการเล่นที่แบบน่าโมโหน่าหงุดหงิดนะครับก็คือแซะเล็กแซะน้อยทำให้เกมหยุดชะงักงึกงึกงักงัก นะครับทำให้เกมไม่ปฏิปต่อนะครับทำให้ฝ่ายที่บุกเนี่ยเสียจังหวะในหลายๆจังหวะนะครับก็เลยเป็นเกมที่รู้สึกไม่โอเคนะครับซึ่งจอห์นสโตนบอกว่า อาร์เซนอลเล่นฉลาดนะแต่สกปรกนะครับก็คือไม่ได้ชมว่าอาร์เซนอลเล่นชาญฉลาดนะครับ นี่เหมือนกันด่าทางอ้อมนะครับอ่ะนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดใน EP นี้แอดมินได้นำมาอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกมการแข่งขันของแมนซิตี้กับอาร์เซนอลที่เสมอกันไป2-2 แบ่งกันไปคนละ1คะแนนนะครับ สำหรับ EP นี้เพื่อนๆพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างพูดคุยคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับใน EP นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ